สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel 9Payakon by kru.A ค่ะ วันนี้เราจะนำวิชาลายมือการดูลายมือง่ายๆ มาฝากกันนะคะ เส้นที่บ่งบอกถึงการได้รับมรดก มีทรัพย์สิน และก็โชคลาภนะคะ บนมือของใครมีเส้นดังต่อไปนี้ มีโอกาสที่จะ มีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน ได้รับมรดก มีโชคลาภค่ะ เส้นแรกนะคะ เส้นที่มาจากเนินอังคารสูงนะคะ บริเวณนี้ค่ะนะคะ สันข้างมือตรงนี้ ถ้าใครมีเส้นนะคะที่ออกมาจากสันข้างมือนะคะ บริเวณใกล้ๆกับเส้นหัวใจคือเส้นที่2อันนี้คือเส้นหัวใจนะคะ ตรงนี้คือเส้นหัวใจ และเส้นที่เกิดบริเวณเนินอังคารตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นโชคลาภเส้นเสี่ยงโชค เส้นถูกหวยได้หมดเลยนะคะ ใครที่มีเส้นนี้มีโอกาสที่จะถูกหวย มีโชคลาภได้ง่ายๆ มีโชคทางด้านการเสี่ยงค่ะนะคะ ในชีวิตหนึ่งอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่บริเวณเนินเนปจูนค่ะนะคะ บริเวณนี้ค่ะ เนินเนปจูนนะคะ หากมี ดาวนะคะ คล้ายๆกับลูกดอกจันหรือมีกากบาทนะคะ อยู่บริเวณเนินเนปจูนนะคะ บริเวณนี้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือมีโชคแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน หรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยง่าย อาจจะประสบความสำเร็จ ในอายุ ไม่เยอะเลยนะคะ อายุ 30 ต้นๆ คุณอาจจะมีเงินร้อยล้านพันล้าน หรือได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ดังนั้นใครที่มี สัญลักษณ์ดาวหรือกากบาทนะคะ ไม่ว่าจะมี แค่สัญลักษณ์เดียวหรือหลายๆสัญลักษณ์บริเวณเนินเนปจูนนะคะ เหนือเส้นข้อมือขึ้นมาบริเวณนี้นะคะ ใต้เส้นชีวิตเนี่ยก็ถือได้ว่าคุณเป็นคนที่โชคดี มีโอกาสที่จะรวย แบบไม่คาดฝัน ไม่คาดคิด หรือรวยในช่วงอายุไม่เยอะเลยนะคะ ช่วงต้นมือเลยก็ได้นะคะ ถือว่าโชคดีค่ะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมบนเนินศุกร์นะคะ เนินศุกร์ก็ตรงที่บริเวณอุ้มๆนะคะ บริเวณที่ มือเนี่ยมันอูมตรงเนี้ย ความอูมของเนินศุกร์เนี่ยบ่งบอกถึงความสุขนะคะ ดังนั้นถ้ามีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยเฉพาะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยม1ผืนหมายถึงที่ดิน1ผืน ถ้าใครยิ่งมีเยอะหลายผืนนะคะ สี่เหลี่ยมหลายอันก็หมายความว่าคุณนั้นร่ำรวยนะคะ อาจจะเป็น เจ้าของที่ดินหลายๆผืนเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันนะคะหรือเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมและแบ่งช่องเล็กๆเล็กๆก็จะบ่งบอกถึงอสังหาริมทรัพย์ที่คุณจะได้ครอบครองค่ะนะคะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นที่ดินนะคะแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นช่องๆเป็นชั้นๆขึ้นไปก็หมายถึงตึกอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่คุณจะได้ครอบครองนั่นเอง อันนี้คือเส้นอสังหาริมทรัพย์นะคะที่อยู่บริเวณเนินศุกร์ค่ะ ต่อไปค่ะหากใครมีกากบาทกลางฝ่ามือกลางฝ่ามือเลยนะคะ หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีเครดิตดีค่ะถ้าคุณ ไปกู้แบงก์กู้ธนาคารนำมาลงทุนนะคะมีเกณฑ์วางแผนว่าจะสร้างธุรกิจเปิดแบรนด์นะคะลงทุนค้าขายทำธุรกิจแล้วคุณจะต้องไปกู้แบงก์กู้ธนาคารไปขอยืมเงินนะคะคนอื่นเอามาลงทุนมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับ เงินกู้ อนุมัติผ่านนะคะแบงก์ให้สินเชื่อเพราะคุณเป็นคนมีเครดิตดีซึ่งถ้าจะรวยได้ก็หมายความว่าคุณก็จะต้องนำเงินมาลงทุนต่อยอดทางธุรกิจซึ่งธุรกิจนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็คงจะต้องดูเส้นอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยค่ะ ต่อไปเส้นตรงนี้นะคะเป็นเส้นที่อยู่ระหว่าง นิ้วกลางและนิ้วนางนะคะเรียกว่าเส้นหลักฐานหรือเส้นมรดกนะคะเราจะได้รับมรดกตกทอดนะคะได้บ้านได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์จากคุณพ่อคุณแม่นะคะของเราบ้างหรือไม่ก็จะดูตรงนี้ละค่ะนะคะถ้าใครที่มีเส้นนะคะยาวลงมาจาก ระหว่างนิ้วกลางและนิ้วนางนะคะหมายความว่าคุณอาจจะได้รับมรดกบ้านที่ดินตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะมีหลักมีฐานได้ครอบครองทรัพย์สมบัติกับเขาบ้างค่ะ ต่อไปค่ะบน เนินพฤหัสนะคะก็คือใต้นิ้วชี้มีสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัส เนินนี้เรียกว่าเนินคุณธรรมนั่นเองค่ะนะคะใครที่มีสี่เหลี่ยมหรือสัญลักษณ์นะคะใดๆก็ตามบนเนินพฤหัสหรือว่าเนิน คุณธรรมหมายความว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่มีบารมีบุญเก่าหรือว่า คุณเป็นคนที่สร้างสมบุญบารมีอยู่เรื่อยๆนะคะสิ่งเหล่านี้จะส่งเสริมให้คุณเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นคุณก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะร่ำรวยได้เพราะบารมีเพราะคุณเป็นคนดีคุณมีคุณธรรมและมีศีลธรรมนะคะก็จะทำมาค้าขึ้นหาเงินหาทองนะคะได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะก็มีสิทธิ์ที่จะรวยได้เพราะคุณธรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเส้นอาทิตย์นะคะจะอยู่บนเนินอาทิตย์ค่ะเนินอาทิตย์ก็คือใต้นิ้วนางนะคะใครที่มีเส้นอาทิตย์ที่สวยก็คือตรงชัดแต่อาจจะไม่เข้มเท่ากับเส้นหลักเส้นชีวิตเส้นสมองหรือเส้นหัวใจแต่ถ้ามีเส้นอาทิตย์นั่นหมายความว่าคุณจะมีหลักมีฐานมีทรัพย์สมบัตินะคะการทำมาหากินการหาเงินของคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือและคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถเส้นอาทิตย์เนินอาทิตย์นะคะคือเนินอำนาจวาสนาทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้วยนะคะคุณเองก็ต้องหมั่นที่จะศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอและขยันทำมาหากินค่ะถ้านั่งนั่งนอนนอนรอโชครอชะตาก็คงจะต้องเหี่ยวแห้งหัวโตรอไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าบุญบารมีเก่าของคุณไม่หนักจริงๆคุณก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆดังนั้นคนที่จะร่ำรวยได้ไม่มีใครนั่งกินนอนกินแล้วรวยได้ค่ะนะคะจะต้องทำมาหากินนะคะดังนั้นในเมื่อคุณมีเส้นดีๆยิ่งถ้าคุณขยันแล้วคุณฉลาดแล้วคุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนรวยได้อย่างแน่นอนนะคะจากการทำงานแล้วประสบความสำเร็จนะคะถ้าใครที่มีเส้นอาทิตย์ที่เป็นลักษณะ V V Victory ก็คือชัยชนะหรือโชคนั่นเองนะคะก็หมายความว่า คุณจะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าธุรกิจการค้าการขายประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะเพราะคุณมี อำนาจวาสนาบารมียิ่งทำก็ยิ่งเจริญนั่นเองค่ะ ต่อไปเส้นพุธค่ะเส้นพุธคืออยู่ใต้นิ้วก้อยนะคะเนินบริเวณนี้เรียกว่าเนินพุธนะคะเนินพุธพุธเป็นปากเจรจาดีการเจรจานะคะธุรกิจการงานใดที่ต้องใช้คำพูดการเจรจาคุณจะเป็นคนที่พูดดีนะคะพูดจาดีมีวาทศิลป์พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะธุรกิจใดๆที่ต้องใช้คำพูดนะคะเช่นครูบาอาจารย์ต้องใช้คำพูดเนาะหรือว่าการที่คุณจะเป็นนักต่อรองนะคะเป็นเจ้าของกิจการที่จะต้องใช้การเจรจาต่อรองนะคะการค้าการขายมีเกณฑ์ว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะขายของเก่งขายของดีนะคะไลฟ์สด ขายได้เยอะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นธุรกิจการค้าการขายจะประสบความสำเร็จได้ด้วยการพูดการเจรจาการต่อรองรวยได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็โดยทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะต้องลงมือทำนั่นเองนะคะ ถึงจะร่ำรวยได้ แต่ในเมื่อมีเส้นดีๆ เส้นที่บ่งบอกถึงความโชคดีนะคะ คุณก็ใช้ความสามารถตามที่เส้นเขา บ่งบอกมาในมือนะคะ แล้วเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้าใครที่มีเส้น พุธนะคะอยู่ใต้นิ้วก้อยหรือเป็นสัญลักษณ์ V นะคะ Victory เส้นแห่งชัยชนะมีเกณฑ์ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายโดยอาศัยการเจรจาการพูดการคุยนะคะแล้วประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะใครที่มีเส้นคู่ครองนะคะเส้นคู่ครองจะอยู่ใกล้ๆกับเส้นชีวิตค่ะนะคะเส้นชีวิตก็คือตรงนี้นะคะเส้นคู่ครองตรงๆแบบนี้แล้วมี V Victory เป็นปากซ่อมอยู่ปลายเส้นลักษณะแบบนี้ได้คู่ครองอุปถัมภ์ค่ะนะคะชีวิตนี้ถ้าแต่งงานแล้วจะมีความสุขแต่งงานแล้วจะสุขสบายมากขึ้นและก็จะมีหลักมีฐานมีทรัพย์สมบัติได้คู่ครองอุปถัมภ์ค้ำชูร่ำรวยและได้คู่สายเปย์ไม่ต้องลำบากเท่าไรนักค่ะ ต่อไปค่ะเส้นหลักทรัพย์นะคะและเป็นหลักทรัพย์จากต่างประเทศด้วยค่ะคือเส้นนี้ค่ะเส้นที่มาจากเนินเนปจูนนะคะเนินเนปจูนแบบนี้แล้วก็ไปต่อที่เส้นชีวิตนะคะลักษณะแบบนี้ถ้าใครมีเนี่ยหมายความว่าคุณจะโชคดีหรือเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศอาจจะได้คู่ครองนะคะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเป็นสายเปย์อุปถัมภ์ชุบเลี้ยงค้ำชูนะคะให้เงินให้ทองซื้อบ้านซื้อรถให้ซื้อที่ดินให้หรือคุณจะไปทำงานต่างประเทศคุณก็สามารถที่จะไปกอบโกยเงินทองนะคะรายได้ไปค้าขายนะคะไม่ว่าจะเป็นขายแรงก็ได้หรือว่าจะไปทำธุรกิจต่างประเทศก็ได้คุณจะมีเงินนะคะรายได้จากต่างประเทศค่ะนะคะ เอาละค่ะก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะคะได้ดูว่าบนมือของคุณนั้นมีเส้นอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่าคุณจะมีทรัพย์สมบัติหรือได้รับมรดกหรือมีโชคมีลาภการเงินดีนะคะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ